ฟันให้ฉับฟันให้ฉับเอาให้สุดครับผม จังหวะนี้ซามูไรอีกเหลือซามูไรกับนินจาอย่างละตัวแล้วนะโอ้แถวเดียวจบแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะคูณ5ได้ไหมนินจาขอคูณ5คูณ3เหมือนเดิมครับผมโอ้ก็ยังโอเคถือว่าอย่างดีนะครับเราได้เข้า free spin ไปแล้วได้เห็นทั้งซามูไรและนินจานะครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 911 Slot Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Ninja vs Samurai นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ หน้าเกมจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูรายจ่ายเงินรางวัลกันก่อนดีกว่า อ๋อ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวจ่ายเยอะจะมี 2 ตัวนะซามูไรกับนินจานะครับผม วายจะเป็นแบบนี้ วันนี้คอนเทนต์ของผมนะครับผมจะมาล่า free spin กันนะครับผม เริ่มต้นกันที่ bet 10 บาทไปเลย ผมไม่รอช้าเทอร์โบไปเลย turbo auto 10ไปเลยครับผม มาเริ่มกันเลย จะมาไหมวันนี้ free spin โอ้ยฟันไปทีนึง scatter มา2จังหวะนี้ A มา scatter มาอีกหนึ่ง ยังไงยังไงคูณนินจาคูณ3ไปได้ไหมได้พอแล้ว รอไปแล้วครับ141 บาท K มา เมื่อกี้เป็นฟิลเตอร์ของนินจานะครับนินจาจะมาคูณนะครับส่วนรู้สึกว่าของซามูไรอยากเห็นของซามูไรแล้ว ว่าจะเป็นยังไงนะฮะซามูไรน่าจะเป็นแถว Y นะครับถ้าจำไม่ผิด ฟันไป scatter มา2 K มา scatter มา2อีกแล้วขอ3ได้ไหมอะ จังหวะนี้ K นินจาอู่นินจามาเต็มเลยเมื่อกี้นี้ถ้าแถวหน้านินจามานี่เรียบร้อยเลยนะครับผม โอ้ยนินจามาอีกแล้ว โอ้โหหมดเลย รู้สึกว่าไปไวมากเลยนะครับผม ทุน500ทุน500 scatter จะมาไหมเรามาลุ้นกันดีกว่า bet ทีละ10ไปเลย ฟันชับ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 เลยนะJ มา K มา scatter มาหน่อยได้ไหม scatter ยังไงนินจามา โอ้เมื่อกี้รางวัลใหญ่อยู่นะนินจาไม่ใช่สีซามูไรปะสีแดงซามูไรนะครับผมดูผิดโทษที scatter 2ตลอดเลยอยากได้3อ่ะขอ3ได้ไหม scatter นิ่งนะนิ่งนิ่งจัดเลย นิ่งจัดเลย2ตลอดไม่เคย3นี่ ขอ3ได้ไหมอ่ะ จะหมดแล้วนะ แล้วถ้าใครอยากมันนะครับ สู้กับไปกับนินจาและซามูไรนะฮะ อยู่ที่หน้าเว็บ 911 ครับ Nigoal911 เลยนะครับผม หน้าเว็บนี้รับประกันครับ แตกชัวร์ เจมา scatter อยากเข้า free spin นะอยากเห็นหน้าฟันฉับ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  ของนินจาหรือซามูไรก็ได้จังหวะนี้ Scatter ยังไง ยังไงครับ จะหมดแล้วนะ มาแล้ว free spin เข้าแล้วครับผม จัดไป9รอบ เริ่มเลยเริ่มเลย ซามูไร อ๋อ มันจะเป็นค้ากันไปซามูไรจะได้เมื่อกี้ได้6นะฮะซามูไรฟันวายไปครับ ฟันวายแถว2ยังไง สวย นินจา ขอดูนินจาหน่อย นินจาคูณนะ รู้สึกนินจาเป็นคูณ3ขอคูณ5ได้ไหม บวกไปอีก30ซามูไรมาฟันหน่อย ขอแถวแรกๆเลย ขอแถวแรกๆเลย วาย ขอแถวแรกได้ไหม ขอแถวแรกได้ไหม ฟัน3เลยเหรอ ฟัน3แถวครับผมจังหวะนี้ โอ้ สวยจัดครับผม นินจามาคูณอีก ขอคูณ5ได้ไหม คูณ5รู้สึกว่าจะเยอะสุดนะครับ คูณ3เหมือนเดิม ยังไง คูณ3ไป โอ้ย ไหลมาเทมาครับ3แถว3แถว มันเคยถึง4แถวไหม แถวเดียว แถวเดียวก็ได้ อย่าโลภมาก เอาไปแค่นี้ก่อน ยังเหลืออีกเยอะ1แถว2แถวแล้ว2แถว3แถวไหม ไม่3ครับผม โอ้ เละเละเละ ฟันให้ฉับ ฟันให้ฉับ เอาให้สุดครับผม จังหวะนี้ ซามูไรอีก เหลือซามูไรกับนินจาอย่างละตัวแล้วนะ โอ้แถวเดียว จบแล้วอย่างนี้ ไม่ได้นะ คูณ5ได้ไหม นินจาขอคูณ5คูณ3เหมือนเดิมครับผม โอ้ ก็ยังโอเค ถือว่ายังดีนะครับ เราได้เข้า free spin ไปแล้ว ได้เห็นทั้งซามูไรและนินจานะครับ จะซามูราซะแล้ว เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กัน กับหน้าเว็บนะครับ Nigoal911 นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่นนะครับ เราทิ้งลิงก์ไว้ได้ description แล้วนะครับสำหรับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ